อิงฟ้า วราหะฟาดยับแฟนคลับถูกเหยียดเพศสภาพไม่ชอบเวทีอย่ากดขี่ด้วยเพศ อิงฟ้า วราหะออกโรงป้องแฟนคลับถูกเหยียดเพศในกลุ่มนางงาม ไม่ชอบบริบทเวทีก็อย่าเอาเพศสภาพมากดขี่กัน กลายเป็นประเด็นร้อนที่โลกออนไลน์หันมาให้ความสนใจทันทีสำหรับอิงฟ้า วราหะ เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวด้วยความไม่เข้าใจ หลังเจอคอมเมนต์เปรียบเทียบเพศสภาพของฐานแฟนคลับในกลุ่มนางงาม โดยอิงฟ้า วราหะได้เผยความในใจปมแฟนคลับถูกเหยียดเพศผ่านทาง X Twitter แอท เอวาราห้าระบุว่าไม่เข้าใจว่าคนเหยียดและเปรียบเทียบบริบทเวที แล้วใช้เรื่องเพศสภาพฐานแฟนคลับมาเปรียบเทียบกันในกลุ่มนางงาม คำว่าพวกติ่งทอมดี้เห็นบ่อยมากๆ คือทอมดี้แล้วมันเป็นยังไง เพศสภาพไม่ใช่เรื่องน่าขำหรือเอามากดขี่กันไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม ไม่เห็นด้วย จะแซะว่าจะไม่ชอบบริบทเวทีหรืออะไรก็ตาม อย่าเอาเรื่องเพศสภาพมากดขี่และวัดความเป็นมนุษย์ฐานแฟนคลับทั้งหมดที่มีก็กล้าพูดได้เลยว่า หลากหลายในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ บวก มีสิทธิ์จะชื่นชอบหรือเป็นแฟนคลับบุคคลใดก็ได้ และที่ผ่านมากล้าพูดด้วยกว่าเรามีทุกวันนี้ได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมาจากแรง support ที่ดีและมีคุณภาพมากๆจากพวกเขาการใช้ชีวิตให้มีความสงบสุข คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันมันไม่ได้ยากแต่มันทำได้ โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัลบนโซเชียล ถึงขนาดมีคนเข้ามากดถูกใจหลายหมื่นครั้งและรีทวีตข้อความออกไปมากมายนับไม่ถ้วน ด้านแฟนๆ หลังจากได้อ่านความในใจของสาวอิงฟ้า ต่างก็คอมเมนต์ชื่นชมถึงทัศนคติและมุมมองที่มีต่อเพศทางเลือก ก่อนทิ้งท้ายว่าเลือกรักคนได้ไม่ผิดจริงๆ